สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงคนที่เกิดปีวอก หรือปีลิงนะครับ พระโหราจารย์เจ้าท่านเล่าเรียนและจำสืบๆกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีวอกธาตุเหล็ก ชันษาผีเสื้อผู้ชาย มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นขนุน ท่านว่าเป็นคนปากหวานพูดจาไพเราะ ใครเห็นใครรัก หลงไหลในคำพูด แม้นบางครั้งต่อหน้าเพศเดียวกัน มักเจรจาโผงผาง เสียงดังฟังชัด หากอยู่ต่อหน้าเพศตรงข้าม จะพูดจาอ่อนหวาน อย่างน่าพิศวง เสียงดังฟังชัด มีใจเข้มแข็งหนักแน่น ฉลาดเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม รู้เท่าทันคนทั่วไป การวางแผนหรือโครงการใดๆ มักไม่เก่ง แต่รู้ใช้คนเป็น ใจนักเลงเต็มตัวไม่ค่อยกลัวใคร ชอบในกามารมณ์ จะหมกมุ่นหลงไหลในราคะ มักได้เป็นใหญ่ มีอำนาจวาสนามาก ชอบทำตัวเป็นหัวหน้าคนทั่วไป สติปัญญาไม่สู้ดี แต่กโลบายเล่ห์เหลี่ยมดีมาก เป็นชายจะมากชู้หลายเมีย เป็นหญิงจะอาภัพผัวเอาตัวไม่รอด มักตกเป็นเมียน้อยเขา มีตำหนิในที่ลับ มีเสน่ห์แรง ถ้าทำราชการเอาจริงแต่เบื้องต้น แต่ผลสุดท้ายมักล้มเหลว ดีที่รู้จักใช้คนเป็น เมื่อวัยเด็กมักเร่ร่อน ซัดเซพเนจร เกิดที่นี่ไปได้ดี มีอำนาจวาสนาที่อื่น ต่อเมื่อใหญ่วัยชรา จะได้ดีมีเกียรติยศชื่อเสียง และทรัพย์สมบัติมาก ถ้าคนเกิดในเวลากลางวันไม่สู้ดี หากเกิดในเวลากลางคืน แต่จะมากด้วยอารมณ์ทางเพศ กิเลสหนา ไม่ค่อยอิ่มในกามารมณ์